สามทีมดังพรีเมียร์ลีกจ้องฉีกสัญญาคิมมินแจเสริมแนวรับ เดลิเมลรายงานว่าแมนยู ท็อตแนมฮอตสเปอร์และลิเวอร์พูลผมเตรียมเดินหน้าล่าตัวคิมมินแจกองหลังสัญชาติเกาหลีใต้ของนาโปลีมาร่วมทัพในซัมเมอร์นี้ โดยจะใช้เงื่อนไขในการจ่ายค่าฉีกสัญญาตามที่ระบุไว้ ประการหลังวัย ยี่สิบหก ปีครับเพิ่งย้ายจากเฟเนร์บาเช่มาเล่นให้กับกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเนี่ยได้เพียงฤดูกาลเดียวเท่านั้นผมแต่ว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมาพานาโปลีลุ้นแชมป์ได้เต็มตัวนะครับจนฟอร์มของเจ้าตัวเองก็ค่อนข้างโดดเด่นผมไปสะดุดตากับทีมใหญ่ๆในพรีเมียร์ลีกหลายทีมเลยนะครับหลักๆก็จะมีพวกแมนยูลิเวอร์พูลแล้วก็สเปอร์นะครับทีมที่มีแนวรับค่อนข้าง หลวมนะครับ โดยสัญญาของดาวเตะเลือดโสมรายนี้มีระบุในเอาไว้ผมในการฉีกสัญญาอยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านยูโรหรือราวๆ สามสิบเก้า ล้านปอนด์นะครับ นั่นหมายความว่าหากมีทีมใดยื่นข้อเสนอมาด้วยราคานี้เนี่ยสโมสรไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเปิดทางให้ ทีมที่ยื่นข้อเสนอเหล่านี้มาได้เจรจากับนักเตะโดยตรงนะครับ ทางฝั่งของนาโปลีเองผมต้นสังกัดณปัจจุบันของคิมมินแจผมก็ได้ปิดเงื่อนไขผมแล้วก็ กำลังจะมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับเจ้าตัวนะครับผม ในขณะที่นักเตะเองครับก็เคยออกมาพูดว่าอยากที่จะเล่นให้ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับโดยปัจจุบันเนี่ยทีมกำลังตกเป็นข่าวด้วยก็คือปีศาจแดงไก่เดือยทองและหงส์แดงลิเวอร์พูลเป็นสามยักษ์ใหญ่ที่ประสบปัญหาในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับ เดี๋ยวมาดูกันผมว่าคิมมินแจเนี่ยสุดท้ายแล้วนะครับจะอยู่ที่นาโปลีต่อหรือจะย้ายไปเล่นในอังกฤษนะครับอันนี้ก็ต้องมาติดตามกันคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับหากผมผิดพลาดตรงนี้ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ